เรื่องมาจากช่อง Fatimee นั่นเอง วันนี้มันฟาติมีจะทำคลิปอะไรรู้ไหมวันนี้แบบคือว่าคิดคอนเทนต์แบบจะทำคลิปไม่ออกแล้วนะ เพราะว่า เราแบบคิดไม่ออกแล้วว่าคอนเทนต์ที่เราคิดได้มันต้องใช้งบ มันต้องแบบว่าต้องใช้เงินที่จะทำคอนเทนต์นั้นอะซึ่งแบบว่า ไม่ค่อยมีเงินจะทำคอนเทนต์นั้นเท่าไหร่ก็เลยคิดมาว่าแบบ คือทุกเกมที่ฟาติมีเล่นอะ เล่นกับฟาดิยะห์ส่วนมากอะคนที่แพ้อะ จะเป็นฟาดิยะห์ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ฟาติเมียไม่ค่อยโดนทำโทษเลย เพราะว่าฟาติเมียตึง แล้วก็ฟาติเมียแบบชนะฟาดิยะห์มาตลอด แล้ววันนี้ ฟาติเมียรู้ว่าฟาดิยะห์ มันอยากให้ฟาติเมียโดนทำโทษมันนานมากๆเลยนะ ฟาติเมียก็เลยคิดออกว่า ฟาติเมีย จะถ่ายรูปในเครื่องมันก็ตัวเนี้ย
แต่ก็ไว้ที่ตรงนั้น
มันหลับ ฟาติตัวเนี้ย ฟาดิยะห์มันหลับใช่ไหม แล้วก็ฟาติเมียจะทาแป้งจะแต่งหน้า แล้วก็ถ่ายรูปในเครื่องของมัน ให้มันเห็นในพรุ่งนี้เช้า ว่าเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรยังไงเดี๋ยวฟาติมีจะมาบอกในคลิปหน้าแล้วกัน แล้วก็อันนี้แคปชั่นว่าอะไรดีอะแกล้งฟาดิยะห์เหรอหรือว่า อะไรดี แกล้งฟาดิยะห์แล้วกันนะ แกล้งถ่ายรูปอะไรพวกนี้แล้วกัน แล้วมาดูกันว่า ปกติ กิริยาของฟาดิยะห์เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่กับตัวที่ว่าโดนเพื่อนๆ แกล้งอะทุกคน Sabe essa sabe essa tomaไป นี่สวัสดิ์ นี่สวัสดิ์ ไปสุดต้นไม้ไป ไปเอาโทรศัพท์ฟาดิยะห์ไป ปิดประตูได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแกล้งฟาดิยะห์ได้สำเร็จหรือเปล่า เพราะว่า คือฟาดิเมีย เคยถ่ายคลิปตลกๆหน้าตัวเองอะ แล้วก็ในเครื่องฟาดิยะห์แล้ว ก็แบบจะเก็บไว้ให้ฟาดิยะห์มันดู แล้วฟาดิยะห์มันดูแต่มันไม่ลบ แล้วก็มีคนอื่นอะมาดูในโทรศัพท์มัน แล้วมันก็เห็นหน้าตลกๆฟาติมีหมดเลย แต่รอบเนี้ย ฟาติมีจะให้มันดูแล้วก็ให้มันลบด้วยเผื่อว่ามีคนมาดูของเรา เดี๋ยวหน้าฟาติมีมันจะเสียหน้าหมดอะ โอเคเดี๋ยวลอง มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นลืมตามช่อง Fatimee Channel ด้วย มา
ยกใส่ตัว
โอเค นี่คือส่วนของฟาดิยะห์นะทุกคน สวยงามใช่ไหมเคสเนี่ย ถูกมากนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการที่จะแกล้งฟาดิยะห์กัน คือจะบอกว่า แกล้งฟาดิยะห์ก็เหมือนแกล้งฟาติมีนะ เพราะว่าฟาติมีต้องแต่งหน้าอะไรเยอะแยะเหมือนกัน แต่ว่าฟาดิยะห์ มันก็น่าจะนั่นเหมือนกันนะ เพราะว่าฟาดิยะห์มันไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับโทรศัพท์มัน แล้วก็ ไม่ชอบให้เครื่องเต็ม จะตาย จะถ่ายให้เครื่องเต็มเลย แล้วมีที่สองอย่างที่ต้องใช้นะถ้าใช้เยอะเดี๋ยวแม่จะว่า อุ้ย
ตอบแก้ตัวเองจังเลย
แล้วมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงจะเก็บฟรีสะสมเปล่าอย่าลืมตามช่องด้วย
ถ้าตัวเองอยากแก้หน้าตัวเอง
คลิปทาแป้งกลับมาอีกแล้วทุกคน สาวัตถึงฟาติมี ไม่เลิกเกี่ยวกับฟาดิยาฟาติมีก็ต้องดูทับโทษอยู่ดีนะ
อยากกับ
คลิปที่ว่าเราทาแป้งอะทำไม่รู้กี่คลิปเลยนะ
เธอ ช่วยชอบอะไร
คลิปทาแป้ง
บอก
คลิปกินอาหาร
ไม่หยอมไหม
คลิปหลายอย่างมากนะเวลาทำอะไรมันก็ต้องทาแป้งหมดเลยอะแป้งจะหมดปอกอยู่แล้ว
ไม่บอกที่มัน ก็ต้องนำมาหนึ่งแสน
ก็ถือว่ารอบนี้น่าจะดีกว่าแต่ก่อนนะ
อันนี้สวย
แต่เป็นหน้าเก๊กฟริยา
ไปก่อน ก็หาที่บ้าน หน้านี่มันสวยจัง แต่ว่านี่มันไม่สวยเลย
โอ้ ขาวอยู่นะ
อันนี้มันสวยกว่า
ขาวอยู่ เอลซ่า ทาไหม
ไม่ท้า
ทาสิ เร็วเอาแป้งมาทา เปิดเลย เอามือมาอย่างนี้เอามือมาอย่างนี้ ดี เอาเร็วทาเลย ทาเลย หวานเจี๊ยบ ทำไมเอาอีกหาอีกอันหนึ่งไป ดูแล้วน่าจะโดนแม่ด่านะแต่เดี๋ยวอะ
ดูเอ็กก็ดูแม่ด่าเหมือนกัน
จะโดนแม่ด่าแน่นอนทั้งสองพี่น้องนี้เฟรนจะไปโดนแม่ด่าเพราะว่า เฟรนมานอนซะก่อน
ปลาก็บินโดนเรียก
มา เรามาแต่งหน้ากันต่อดีกว่ามาทำซะถือ
สาวสาวแต่หน้าเธอ
นี่วันนี้ตากล้องพอดีไม่มานอนอยู่ก็ให้น้องเล็กถือแล้วกันน้องเล็กถือเป็น น้องเล็กถือดินหรือน้องเล็ก เฮ้ย มันเบี้ยวจังเลยนะ นี่
จะออกไหมล่ะ เราออกไหมล่ะเธอนะ สวยอะไรก็ต้องนำกับช่วย
อุ้ย ปากแดงมากเลยอ่ะ
เธอกับพี่ฉันก็ดูนั่นแต่จริง
ตัว อร่อยด้วยอร่อยเนาะ นี่คืออะไรอ่ะ
เราไปคือขนมนะ
อ๋อมันคือซาซิมิ ซาซิมิที่ไม่ใช่อาหารทุกคนเป็นลิปสติก
ด้านทำทาหน้าตรงนี้ด้วยทาหน้าตรงนี้แต่ใช่เป็นคนแต่งหน้ากะ มันไม่ได้หูเมื่อวานไหม เอาไหม แต่สาวเป็นคนทาเธอก็ฉันน่ะก็กะที่ฉัน กะ แต่หน้าฉัน ฉันก็แต่หน้าเธอ ก็พอแล้วแต่รีบ พอแล้วแต่หน้ามาให้ฉันแต่หน้ามา
อุ้ย ปากแดงมากเลยอ่ะเดี๋ยว ขอทำเป็นคนอินเดียเถอะสินะ
รู้สึก
ปากคือแบบ แดงมากเลยอ่ะดูดิ ปากโคตรแดงอ่ะ นี่เราแกล้งฟาเดียหรือว่าแกล้งตัวเองวะเนี่ย
การที่มันโดน
เฮ้ยเฮลา เฮเลฮลา คิดตัวเองว่าแกล้งฟาเดียเนี่ยดูดิ
มันก็แบบนี้ตื่นตื่น
มันจะมีชื่อเป็นรางวัลใช่ไหมอันนี้มันหนีหน่อยนี่คือเป็นรางวัลสีแดงนะ เจ๊ไฟ
กะก็มือกับพีเลยก็
เอาอะไรฮะเอาอะไรตำไทยตำกุ้งตำกุ้งสดตำปลาร้าตำมะละกอตำอะไรดีจ้าเอาอะไรดี อะ
กะก้าตัวเองเป็นผีแล้ว
โอเคทุกคนนี่ได้แล้วแบบ
กะก้าค่ะ ดูลิ้นฉันมัน
ไม่เคยทาปากแดงขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย นี่คือครั้งแรกเนี่ยโอ้โห มาสาซาต่อ
ตั้งแต่หน้าฉันเลยนะ
สาซาแต่งหน้าให้สาซาดีกว่าสาซาแต่งหน้าไม่สวย
ไอ้เมื่อกี้เธอว่าไม่ให้กับฉันไงฉันแต่หน้าเธอไง เธอเป็นอะไรแต่หนัง
อาหารมาสิ
แต่กะทำอะไรอ่ะ กะทำอะไรอ่ะกะ
เข้าปากเข้าฟันเธอ อยู่นิ่งๆสิ
ตัวเองก็ทำอะไรอ่ะฉันไม่อยากทำเหมือนเธอน่ะ ก็อยากตาเชี่ยปูดนะ
เข้าปากเลย
แหละ เนี่ยอร่อย
ทำเหมือนบ้างสิ เอ้ยขิดยาวมากเลย
แต่ ตัวเองทาเร็วกับหมอ
ลงไฟ
ตัวเอง
ไฟก้อนใหญ่มากเลยจ้าเอาตำไทยตำปูตำน้ำตำอะไรดีจ้า
เย้
เริ่มหมดแล้ว <gasps> เละ
แก จะไปล่าแต่เมงตัก
ตัวแบบมันก็แบบคล้ายกับ คล้ายๆกับนางรำอยู่เนี่ยแบบขาวหน้าแบบ
ดูหน้าฉันตะ
เหมือนนางหน้านั่นกับนางเทอมสามอะนางรำสามตัวแล้วก็แบบหน้าโคตรขาวแล้วก็แบบปากโคตรแดงอะโอเคทุกคน โอเคได้แล้วโอ้โห
กะก้าดูแต่มันโดนมือกับเลือด
โอ้โห
มือกับเลือดเลยกะก้า
โอ้โห ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ลืมถ่ายหน้าปก ลืมถ่ายหน้าปก อะ
ลืมถ่ายหน้าปวดอีกแล้ว
ลืมถ่ายหน้าปกเฉยเลยโอเคทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คณะกะก้าก็โดน
เดี๋ยวเราไปล้างหน้าก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เรา ดูหูหน้าซาซ่าคือ
หน้าเธอก็เหมือนกันแหละหน้าเธอถึง
อลังการมากเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ่ายซาซ่าก่อนเก่งตัวเก่งตัว มา
เธอค่ะแล้วมาแต่งหน้าแต่ต้
โอ้โห ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
เธอค่ะแล้วมาแต่งหน้าแต่ต้าก็มาชิดดูนอนอ่ะ เอาไหม
เออ แต่งหน้าฟาริยะ
เอาไหม
ใช่ใช่ใช่ นอกจากที่เราจะแกล้งเราเนี่ยเราจะแกล้งฟาริยะด้วยก็คือเราจะแต่งหน้าฟาริยะด้วย
เออบัว
แล้วมาดูกันว่าฟาริยะตื่นมาเป็นยังไง
ดูปฏิฉันดู
จะแต่งหน้าฟาริยะทุกคนแล้วก็ นอกจากที่เราจะถ่ายรูปตัวเองอะ
กาก้าแล้วมาแต่งหน้าแต่หน้ากันไหม
เราจะแต่งหน้าฟาริยะตอนที่ฟาริยะนอนด้วยแล้วก็ตื่นเช้ามาเป็นอะไรนะทุกคนต้องขอบคุณสาซ่าเลยเนี่ย
แต่ตาขาแล้วมัน กาก้าค่ะ
ที่แบบว่าที่บอกให้ไปแต่งหน้าฟาริยะเนี่ยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
กาก้าค่ะ กา
นี่นะครับ เป็นรอยอ่ะเป็นรอยนิดนึง
แต่ขอจู้เธอหน่อย
เป็นรอยนิดนึง โอ้ยเป็นรอยนิดนึงนะเนี่ย
กาก้าค่ะแล้วเราไปแต่งหน้าแต่สักไหม
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปก่อนเราถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยแบบว่า
กะ ฉันจุ๊บรองเท้าฉันนะ
เรามาดูตอนเช้าพวกนี้มันจะสนุกขนาดไหนที่ตัวฟาริยะแกล้งกับพวกเรา
นี่จะไปไหน
เฮ้ย
ค่อยว่า
ยิ้มถ่ายรูปก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน
กากะฉันขายลูกเธอมากเลยนะ
ได้
กากะแล้วเราเอาลิปนี้ไปทาหน้า ต่อ ทาหน้านี้มันทาลิปติกแต่กาก้าซื้อป.6 ซื้อได้ ร้านไหนที่ซื้อมานี่ มีเงินไหม หรือสีแดงหรือสีเขียว กาก้าฉันขายรถไม่ได้
ยิ้มอีกยิ้มอีก ยิ้มอีก
กาก้าฉันกลัวนะฉันทำแบบนั้นนะก็
โอ้ มาเรามาถ่ายด้วยเราต่อมา ทำไมกลัวอะไร
กลัวนั่นใช่กาก้าขายรูปเอ๊ะ
ไม่กลัวหรอกมา
กลัวนั่นตึ๊ด
มายิ้มได้ไหม
ตึ๊ด ตึ๊ด กาชาตาอาจีรองเท้าเลยนะ
ไป
พลาสติกมีแต่สีดำ ดูอะไรเด้ตา
งานอะไรนี้บ้าง
กาก้าเราไปแต่งหน้าแต่ต้ากันเถอะ
อุ้ย รูปหล่อมากเลย
กาก้ามาแต่หน้าแต่ตากัน
รูปหล่อน่ะ รูปหล่อมากดู
แต่ตามาแต่หน้าแต่ตาเลย
อุ้ย ไปเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราไปแต่งหน้าเฟียกันต่อดีกว่าเฟีย มาดูคลิปนี้นะกูจะขอโทษมึงนะที่ว่าแบบ กูแต่งหน้ามึงอะตอนที่มึงหลับอะคือแบบ
ไปกะ
ไอ้กูไม่ได้คิดอันนี้นะคือไอ้ซาซ่าเป็นคนคิด ขอโทษมึงด้วยนะไปเดี๋ยวแน่ใจ เอาไปได้ไปได้ไปเลยเอาไปเลย คืออะไร เรามาถึงห้องของเฟรีย เดี๋ยวมันนอนเร็วกว่าเพื่อนไงมันก็เลย ฝนตก
ป้าทำไมไม่หลับตาก็ได้
ทุกคน คือว่าข้างบนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะว่า
ได้มาแล้ว
วันเนี้ยฝนตกก็เป็นแบบว่าหนัก ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงที่ฟาติมีพูดหน่อยทุกคนก็จะไม่พูดเลยแล้วกันก็แบบให้ทุกคนเห็นภาพ ไปดูกันว่าเป็นยังไงไป มาเลย ไม่เห็นผม เดี๋ยวเอาผ้าปิดก่อน
มีใครมาแก้น่ะ
เฟรียมันตื่นเมื่อกี้
เราเช็ดเลยอ่ะ
มันตื่น
โดนหน้าบาดดู
ไปสร้างห้อง โอเคทุกคน แล้วก็แกล้งเฟรียสำเร็จแล้วนะ แกล้งเฟรียแต่งหน้าอะไรเสร็จแล้วก็อาจจะแกล้งแรงไปหน่อยก็ต้องขอโทษน้องด้วยแล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันนี้นะทุกคนไว้อย่าลืมติดตามช่อง Fatimee Channel ด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกัน คลิปจบแล้วสำหรับแกล้งเฟรีย แล้วก็มาดูกันว่าอันนี้
เรามาแกล้งอาบกันไหม
ขอไปล้างหน้าต่อ ชอบจริงๆเลยคลิปเนี้ย